และแล้วมันก็ถึงเวลาที่แวนโดนปรับ
ไม่มีอีกแล้วกับ damage เวท damage กายภาพเพียวๆ
ลาก่อนนะแวนกูกำลังจะตามไป
มานี่
จ่า
จ่างู
งู
ชื่อตอนราชาเวทมนต์สุราชายาจก
ไม่มีอีกแล้วแหวนนักเวทเหลือแค่แหวนนักซอย
โคตรพี่มหากาบซอยเพลินจนซอยคลีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปซอยอีท่าไหนวะน่ะ
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกมก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยใช้แค่ Open ID เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างถูกกว่าเติมเอง 100%
ระวังจูด
ฮ่าฮ่าผมย้อนครับแวนโดนปรับแต่ผมยังไม่เคยโดนปรับเลยนะบอกไว้ก่อนผมนี่เทพยันโอ้โห
ไม่ได้เป็นแล้วนักเวทหลังจากนี้เรียกพี่ว่านักซอยซอยยับซอยซอยซอยบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดอ้าวโทษทีพี่เพลินไปหน่อย
ไอ้ เนี่ย กูก็ยืนเป็นคลิปอยู่ดีๆกูเกี่ยวอะไรเนี่ย
โทษทีพอดีว่าพี่ซอยเพลินไปหน่อยปั๊บมาใหม่โอ้โหซอยเร็วซอยรัวอยากชอบเลยใช่ไหมเลียนะมึงมานี่มาไหนบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึด
ป๊อกป๊อกหรู เอ็ง
พูดสะใจจังเลยเว้ย
ซอยเหี้ยมซอยโฉดซอยโหดกระทั่งหมา
จังหวะนี้ใครก็หยุดพี่ไม่ได้ทางนั้นโยกหลบหนึ่งสเต็ปแล้วมันจำบึดมันจำบึดมันจำบึดจำบึดจำบึดมันจำบึดโอ้โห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 เฮ้ยแท็กซี่สอนสามกรรมการ
ดึงวิญญาณ โอ้นี่วิญญาณโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไป
จานเฮ้ยมันจำบึดต่อมันจำบึดมันจำบึดจำบึดจำบึดมันจำบึดมันจำบึดมันจำบึดจำบึดจำบึด
ไป
ไปแล้วค่ะโอ้ย
ไม่มีใครหยุดพี่ได้
เดี๋ยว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 
มันจำบึดซอยมันเหลือเกินซอยมันเหลือเกินว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ว้าวแล้ว
โอ้โหกูเชื่อแล้วล่ะว่าซอยมันมึงก็ไม่จำเป็นต้องไปซอยเขาถึงในบ้านก็ได้นะเพื่อน
ถ้าเจ้าพี่ให้ลงต้องขนมาทั้งตำบลนะน้องชายบอกว่ามันมาจริงไว้กรรมการจานฮัลโหลมาไงบุจำบึดบุจำบึด
หล่อเฟี้ยว มีผมคนเดียว หล่อจริงๆนะเน
บุจำบึดี่จำบึดจำบึดบุจำ
ย
เดี๋ยว
บึดมานี่บุจำบึดบุจำบึดจำบึดจำบึดเลือดเหลือแค่นี้กูก็จะซอยบุจำบึดบุจำบึดอ้าวโห
ไปแล้วค่ะ
อย่างมันน่ะ
นี่รู้ไหมมาหลอดก็ซอยเก่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาหลอดเดลซอยเก่ง
โอ้โหไปบ้านมันวันนั้นน่ะซอยยับเลยซอยหอมอ่ะวีล่าใช้งานซอยจับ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 ซอยเสร็จแล้วไปซักผ้าต่อ
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ อ้าวใครชนกันวะน่ะแวนเฮลซิงยิ่งมีสกอยส่วนตัวและบอกเลยโอ้ยจะบึดจะบึดเรียบร้อยโดนลูกไปก็ไปร้องยังหมา
ป๊อกป๊อกหลิว เอ็ง ก็กูเป็นหมาไอ้สารยำ
เฮ้ยใครจะเตะเรามา 1-1กันดีกว่าเพื่อน 1-1 กันดีกว่ามา
โกโกวะโอ๊ยเดี๋ยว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  โกโกวะ
1-1เอ้ยลูกไปยัดหน้าไปหนึ่งที
เดี๋ยวว่ามันไม่ใช่1-1เลยนะเพื่อน
เรามาตัดสินดีกว่าเจ้าปลาไหลว่าใครจะเป็นราชานักซอยของเกม
ROV
ROV มันจับบึดมันจับบึด
จับบึด
เรียบร้อยกรรมการมันหมาหมู
มันจะมีไหมนะคนที่เราจะไปแค่ไหนก็ฉุดหลังเราไว้
มาได้ไงกูว่าแล้วมันมีจริงๆด้วย
ดูวิญญาณ
บึดจำบึดบึดจำบึดลูกไปไปกันเดี๋ยวบึดจำบึดจำบึดจำบึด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 จำบึดจำบึด
นี่กลักข้าวหลังมึงไม่ต้องดึงมันมาเลยนะไอ้สารยำ
เมื่อกี้ที่1-1กันไปมันอาจจะไม่ค่อยแฟร์สำหรับได้แต่คราวนี้เรามา1-1กันดีกว่าจอร์ดเรามา 1-1นักซอยกันดีกว่าจอร์ด
เอาสิวะ มาดูวะ โอ้ยนี่ไปซอยซอยซอย ซอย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 ไม่ได้ก็ซอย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 
เห็นไหมไม่มีวีล่าช่วยนะบอกไว้ก่อน
มาเอ้ยทำไมไม่แรงเลยวะปกติคิวก้อนเขาออกของเวทหรือไงวะ
ตัดสิน3 ใน 5ใครชนะครั้งที่3ถือว่าชนะเป็นราชานักซอยของเกม RoV เข้าใจไหมคือมันจำบึดเอามันจำบึดอ้าว ง่าย
จานแวนมันหมาหมู
ผมไม่รู้ว่าเป็นไรเหมือนกันทุกครั้งที่ผมเล่น carry ผมมักยืนแนวหน้าให้เพื่อนเสมอเอาจำบึดอาจารย์จ่ายบึดจำบึดจำบึดจำบึดเอาบึดจำบึดเอาบึดจำบึดเอาบึดจำบึดจำบึดแป๊บนึงแป๊บนึงซื้อนี่ก่อนเอาบึดจำบึดเอาบึดจำบึดเอาบึดจำบึดจำบึดจำบึดโอ้โห
<laughs>
พอไอ้สารยำแต่มึงจะซอยขนาดนี้นะในวันที่ฉันเลือกที่จะเดินออกไปจากชีวิตเขาเพราะความน้อยเนื้อต่ำใจ
หนุ่มโฟ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวนี่ไงรูปหล่อจริงๆเลยนะโอ้ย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 
ระบมจิตใจสุดแสนทรมานแสนเข็ญ มันจะมีไหมนะ ใครบางคน
ว้าว
ใครคนหนึ่งคนนั้นที่คอยเอาอกเอาใจฉันและคอยฉุดหลังฉันไว้ไม่ให้ไป
มาเลย ถอย พูดมากว่ามึงไปดิ
จากเขามีจริงๆด้วยพี่แกลกค่ะ นี่ไอ้แกลกกูบอกกี่รอบแล้วว่าอย่าดึงมันมา
ปรับไปมาเนี่ยมันซอยมัน
ดีเหลือเกินโว้ยตอนเวทก็ว่ามันเลยนะพอตอนนี้ก็มันยิ่งไปใหญ่บอกเลยว่ายิ่งเล่นยิ่งสนุก
หนุ่มโฟ
เฮ้ยจาน
หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
วินซ้อนสาม วินซ้อนสามมาไอ้บุญจำบุญเอาบุญจำบุญเอาบุญจำบุญจำบุญจำบุญเอาบุญจำบุญเอาบุญ มันเหลือเกินตอนนี้ใครก็หยุดพี่ไม่ได้เอาบุญจำบุญเอาบุญจำบุญ
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง
จานเมื่อกี้เด็กแว้นไม่ใส่หมวกกันน็อกและสุดท้ายก็แพ้แบบ easy แต่ซอยมันอย่าบอกใครรู้ไหมว่าชอบ combo ไหนที่สุดเมื่อกี้ชอบ combo ที่ไอ้ใบจันแว้นมาและฮายาเตะมันโดดลงกด ulti โอ้โห combo ในฝันบอกไว้ก่อน
มาเอ้ย
แล้วจัดมาดูไอ้ใบจันทีมกูนะเสียบกุญแจสตาร์ทเครื่องเหยียบปุ๊บเข้าเกียร์ใส่เกลมกำแพงล้วนๆนี่แหละนะกูบอกให้ใช้เกียร์ออโต้ไม่ใช้ดันใช้เกียร์กระปุก